โรงเรียนบ้านแม่ผึ้ง ยินดีต้อนรับค่ะ ประวัติของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่ผึ้งเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อาศัยศาลาวัดบ้านแม่ผึ้ง เป็นสถานที่เล่าเรียน เดิมเรียกว่าโรงเรียนประชาบาลสาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีครูหนึ่งคน คือนายกวน นวลสม รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านแม่ผึ้งตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกสอง ตำบลเสริมขวา อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา lampangkhed สอง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หก คน ประกอบไปด้วย นายสุวิทย์ ฟูเขียว ครูชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ผึ้ง นายประทีป ถาน้อย ครูชำนาญการพิเศษ นางเหรียญทอง ถาน้อย ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวชลธิชา นวลสาแล ครูอัตราจ้าง นางสาวพิจิตรา เทพหาญ ครูอัตราจ้าง นายอุดร บุญทากลาง พนักงานบริการ จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีทั้งหมด ยี่สิบหก คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล จำนวน เก้า คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สิบเจ็ด คน การบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านแม่ผึ้ง มีดังนี้ การบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย โดยมีร่องรอยหลักฐานของการวัด การพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ห้องสมุดมีปริมาณหนังสือ สื่อและเทคโนโลยีทันสมัย เพียงพอ มีการจัดมุมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนได้ดี การจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในที่ระบุไว้ในคู่มือ มีการประเมินตนเองและจัดทำรายงานการประเมินตนเอง มีการเตรียมการเพื่อการประเมินภายนอก และมีการเผยแพร่ผลการประเมินคุณภาพ การบริหารงานบุคคล การจัดระบบบริหารงานบุคคล มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์และวิธีการตามที่ กคศ และ อกคศ เขตพื้นที่การศึกษากำหนด การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการครู มีผลการพัฒนาด้วยระบบ ที อี พี อี ออนไลน์ และมีผลการอบรมระบบ ยู ที คิว ออนไลน์ ตรงตามความต้องการของครู ผู้บริหารและบุคลากรในสถานศึกษา มีการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ จัดให้แก่ครูและบุคลากรในสถานศึกษา มีระบบการสร้างขวัญกำลังใจ การพิจารณาความดีความชอบที่เป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย การบริหารแผนงานและงบประมาณ การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา มีแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายและครอบคลุม มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษา และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง มีการดำเนินงานตามโครงการ มีการนิเทศติดตาม การบริหารงบประมาณ มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณถูกต้องตามระเบียบ การบริหารทั่วไป การบริหารอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา การบริหารกิจการนักเรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน มีการมอบหมายงานให้บุคลากร มีกรรมการนักเรียน การบริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน